สวัสดียามเย็นที่ฝรั่งเศสจากพี่น้องจ้ามาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อหมงซัว มาเด้อมาเด้อขนมเส้นขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้องมึงดู <laughs> เป็นถาด มาเด้อมาเด้อขนมเส้นอันต้มลายตั้งแต่มือลูกมาผัวพี่น้อง ต้มลายก็เลยกินบูดก็เลยมาลวกลวกไม่ต้มไม่กินได้คือเก่าจ้ะ ไม่ได้เฮ็ดน้ำยาเอาแบบง่ายๆราดขนมเส้นใส่ผักใส่นั่นไปเลยจ้ะ แซ่บคือเก่าว่าแต่มักกิน กับเนื้อหมูตอนหนึ่งที่ดาดไว้นั่นล่ะกินบ่เบิดก็มา โรยเป็นลูกชิ้น เพราะว่ามีลูกชิ้นพี่น้องบ่ได้ไปซื้อร้านนั่นเอเชีย บ่มีเวลาไป ยากเวียก มาเด้อจะเด้อสวยเด้อถาดหนึ่ง มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ะ มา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  สวยเลยเด้อ แซ่บคือเก่า เนื้อหมูดาด เป็นลูกชิ้นไป จังได้สิกินเหลือ <laughs> มาเด้อ เลิกงานมาเมียพี่น้องมากินไปคุยไปคือเก่าล่ะสิคุยเรื่องอย่างแน่มื้อนี้มาฟังเด้อเด้อเดี๋ยวกินก่อน เมื่อวานนี้เลิกงานมาซ้ำนะพี่น้องเอองานไหล มันเป็นวันแฟตของฝรั่งเศสนะแขกออกซาก โอ้ยเข้างาน9 โมง เลิกตั้งว่าทุ่ม 15 นาทีเกือบ2 ชั่วโมงเฮ็ดงานล่วงเวลาพี่น้อง งานหลายๆ แถมยังล็อกไปอีกบ่พอ เฮ็ดบ่แล้ว แถมบ่พอ คนใหม่มาได้สอนเขาอีกพี่น้อง ได้ฝึกงานคนใหม่ก็ได้สร้างของเขาอีก ครับ เจ้าของเป็นคนเก่าคนใหม่มาก็ได้ฝึกเขา แต่เขาเฮ็ดคือเจ้าของ ผู้ชาย <laughs> มาคู่นึงพี่น้อง ยายศิริพรได้ฝากได้ สอนผู้ชาย แต่เขาก็เป็นงานอยู่แต่ว่าเขาก็บ่รู้จากงานของเขาว่าต้องเฮ็ดแบบใดไง ที่เตียที่บ่คือกันพี่น้อง สอนผู้ละคนวัน ผัวเมียคู่หนึ่งอะมา ยายศิริพรสอนผัว หมู่อีกคนหนึ่งสอนเมีย <laughs> อยู่คนละมุม เฮ็ดบ่แล้ว อย่าล็อกห้องไว้เฮ็ดมื้อนี้ต่อ แค่ออกจากกันแล้วยากห้อง เพราะว่าใช้เวลาแค่ตอนบ่ายมันค่ำไป แป๊บเดียว ยังไง เนื้อหมู กินผสมผสานไปพี่น้อง เพราะว่า กินอาหารที่โรงแรมมันบ่อุ่นท้อง มันไม่ได้กินพริกกินเกลือ สู่อาหารอีสานบ้านเฮาไปหรอก ตรวจ ผักหลายๆเด้อพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย เมื่อนี้ก็ เลิกงานมาแล้วก็ไปนวดพี่น้อง ฟ้าวว่าสัญญาณบ่ทัน ฟ้าวเร่งงาน เลิก 5:30ไปนวด 6 โมงแลง ยันบ่ทันยันฟ้า มื้ออื่นอีกแค่นึง แล้วก็ วันศุกร์ก็สิได้ฉีดยาเข้าเส้นแล้วพี่น้องฉีดนี่ วันที่ 5วันศุกร์ หมอบอกว่าให้หยุดพัก 3-4 มื้อสั่นก็เลยได้หยุดพักพี่น้อง ขอหัวหน้าไว้ ได้หยุดพัก ดูแลเจ้าของ ครับ สองตีนสองมือพี่น้องนะ ขอทายไปได้โซนหอนๆ เป็นลูกชิ้นหมูแผ่น หนึ่งแผ่นพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ ปวดหัว แต่งโม่แต่งสั่ง คำนี้ เอาละพี่น้อง ค่อยกินไป เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะช่องให้น้อยนึง ไปแล้วชีวิตในฝรั่งเศสสู้ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายขอบคุณนะคะไปแล้วบ๊ายบาย